โอเค เรามาพลิกกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพระที่ผมเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลย ว่างๆก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าเผื่อเพื่อนๆมีอะไรเงี้ยจะได้ไม่เอาไปปล่อยผิดราคา หรือใครที่สะสมอยู่ก็จะได้มีแนวทางในการสะสม นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราแยกก่อน อันนี้คือขัดเงาเนื้อเงินขัดเงานะครับ อันนี้เป็นพ่นทราย อันนี้เป็นสามกษัตริย์ นี่องค์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นแปดเหลี่ยม เนื้อสามกษัตริย์กับแปดเหลี่ยมเนื้อเงินนะครับ คือพระครับหลักๆเลยนะครับ เราจะแยก อันนี้คือตัดเรื่องเส้นคอไม่มีเส้นคอนะ เราจะพูดถึงพระไม่มีเส้นคออย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ ก็คือ เราจะแยกหลักๆได้2แบบ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูจะได้ยกเข้าใจง่ายๆ นี่ อันนี้เป็นพระเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ เป็นพระเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ อย่างด้านซ้ายก็คือ เราจะแยกออกไปเป็นเรื่อง สีกับเรื่องฟอร์มนะครับ อันนี้ เราเวลาพระไม่มีเส้นคอปุ๊บ เราแยกได้1 step ปุ๊บ เราก็จะดูว่าพระที่ ไม่มีเส้นคอ อันนี้ก็คือจะมีสีกับฟอร์ม อันนี้ก็คือมีสี อันนี้ ไม่มีสี แต่ว่าเป็นพระที่ ฟอร์มดีทั้งคู่ครับ ฟอร์มดียังไง ดูฟอร์มยังไง เราก็ให้ดูก่อน พูดถึงเรื่องฟอร์มก่อน อันนี้เป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ ก็ถ้าดูทั่วไปก็อาจจะเป็น พ่นทรายธรรมดานะครับ เป็นเนื้อเงินพ่นทรายประกายเพชรธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าจริงๆ คือ ซูมยังไง จริงๆคือเราจะดูนะ เราจะสังเกตก่อนเลย เราจะต้องดูเรื่องความสมบูรณ์ก่อนเลยนะเกศตั้งแต่เกศลงมานะครับ เม็ดพระศกเหมือนเดิม อันนี้มันพิมพ์ไม่มีเส้นคอนะครับ คราวนี้ คือเราจะมาดูตรงไซส์ตรงพระพักตร์ ของหลวงพ่อนะครับ อันเนี้ย พระพักตร์หลวงพ่อจะ มีลักษณะที่แบบ อวบ ใหญ่ กว่า ทั่วๆไปนะครับ นี่ดูจากด้านหน้าสังเกตตรงกรามแล้วกันตรงกรามนะครับ จะกรามใหญ่นะ ผมไม่รู้จะใช้ภาษา ไอ้นี่ว่าไง ดูตรงกรามครับ คือตรงกรามเขาจะลักษณะแบบอวบอิ่มแบบสมบูรณ์ทำให้ ราคาเขาแบบ ดีกว่าที่แบบ เล็กๆเรียวๆนะครับแต่เราก็ต้องดูเรื่องความสมบูรณ์อื่นๆนะครับไม่มีรอยกระแทกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ นิ้วอย่างเงี้ยครับเรียบร้อยสวยงามอะไรเงี้ยครับ ถ้าผ้าอย่างนี้ก็จะแบบจะมีมูลค่าที่แบบดีกว่าทั่วๆไปนะครับ เม็ดพระศกเห็นไหมชัด เนี่ย อันนี้คือเรื่องฟอร์มนะครับ ส่วนเรื่องสี อ่ะ เห็นไหมอย่างนี้ก็คือเป็นพระที่แบบพิเศษคือเขาจะมีสีเข้ามาแล้ว อ่ะฮะแต่ว่าสีสวยๆ เป็นแต่ว่าหน้าเล็กๆก็มีนะครับอันนี้ก็จะด้อยลงไปหน่อยนึงอ่ะอันนี้ก็คือแบบจะมีสีเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นสีแบบธรรมชาตินะครับที่เก็บมาในกล่องนะครับผ่านเวลาผ่านอะไรมาครับ ทำให้สีเขาขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามีคนถามว่าทำได้ไหมก็ ทำได้นะครับแต่ว่าพระที่ทำผิวมาครับสีเขาจะ คือจริงๆผมก็มีรูปตัวอย่างนะแต่ผมไม่ค่อยอยากเอาขึ้นเลยเพราะมันไม่ใช่พระผมถ้าเกิดผมได้มาแล้วผมจะทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเป็นการไปสวดพระคนอื่นเขาอีกอันเนี้ยคือผมจะสอนวิธีดูง่ายๆนะครับสีอ่ะ คือสีอะครับเขาจะไม่โดดไปเลยเวลาจะไล่สีเวลาสีเขาจะเปลี่ยนอ่ะดูอันนี้ดีกว่า เนี่ย เห็นไหมสีเขาจะค่อยๆไล่เฉดไปครับจากริมๆเห็นไหมริมๆเราจะเห็นเป็นลักษณะสีดำ พอกระดืบเข้ามาปุ๊บอ่ะเขาเริ่มเห็นไหมเขาเริ่มออกลุงๆแล้ว แล้วก็ออกไปเป็นสีทองแล้วก็ค่อยไปสีขาว นี่คือพระเขาจะต้องไล่สีอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าแบบ โอ้ยตรงนี้เขียวแป๊บหนึ่งกระโดดไปขาวเลยอันนั้นไม่ได้นะอย่างนั้นมีโอกาสโดนทำผิวสูงมาก เนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบไล่สีอย่างเงี้ย ก็จะ เนี่ยมันจะดูง่ายกว่าครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องสีนะครับเนี่ยเห็นไหมสีเขาจะค่อยๆค่อยๆ slope สไลด์ slope สไลด์ไม่ใช่ slope สไลด์ดิค่อยๆเฉด ค่อยๆเฉดเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับเป็นธรรมชาติเห็นไหม แล้วเราก็ต้องดูความสมบูรณ์ตรงอื่นด้วยนะครับ เรื่องลักษณะ จมูกอย่างเงี้ยอันนี้คือก็ไม่โดนกระแทกเลยนะครับ เนี่ยกรามที่ผมบอกครับพระพักอันนี้ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่ นะอันนี้พูดเรื่องสีอันนี้เดี๋ยวอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวจะดูองค์ที่แบบเห็นภาพชัดๆเลยแล้วกัน อ่ะ นี่สององค์นี้อ่ะเราจะเห็นภาพชัดเลยอันนี้เป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับทั้งคู่เลยสีก็เป็นธรรมชาติทั้งคู่เลย นี่อันนี้คือเก็บดีและเก็บในอุณหภูมิที่ดี ระยะเวลาที่ดี ก็เลยสีออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกให้ดูนะพระ ไม่มีเส้นคอปุ๊บแล้วเราก็ดูต่อเลยดูเรื่องสีกับฟอร์มอันนี้หน้าเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเด่นอันนี้องค์ด้านซ้ายเหมือนจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำ ถ้าเรามีองค์เทียบปุ๊บเราจะเห็นภาพ บางคนก็ เลยบางคนก็ถามทำไมราคาไม่แพงทำไมถึงไม่นี่ก็คือเพราะว่าเขาจะมีหลายองค์ประกอบไงครับ จะให้ตีราคาเป๊ะๆมันก็จะยากครับมันไม่เหมือนเห็นพระเอง เห็นตัวจริงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกปุ๊บ เอ้ยสีทำมาหรือเปล่านะเราก็ดูต่อเลยครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ออกน้ำเงินแล้วค่อยๆไล่ไปนะ ออกม่วงๆ เหลืองเข้มไล่ไปเหลืองอ่อน ทองทองเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปขาวเห็นนะ นี่ลักษณะเขาจะแพทเทิร์นก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเข้มแล้วก็ไล่เห็นไหมดูจากตรงช่วงหน้าอกพระเห็นไหมเราก็จะเห็นเลยว่าค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ดังนั้นอ่ะพระที่เอาไปทำสีอ่ะเขาจะไล่อย่างนี้ไม่ได้ครับเห็นไหมดูในซอกแขนนะ ก็ยังเป็น layer เขาก็จะมี layer สีของเขา ไปถึงขาว เห็นไหม ถ้าเกิดทำสีมาปุ๊บสีมันจะโดดเลยน้ำเงินปุ๊บแล้วกลายเป็นขาวเลยเพราะว่าเขาจะไล่สีอย่างนี้ไม่ได้ไล่อย่างนี้ไม่ได้แน่นอน นี่ ด้านหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือพระที่เดิมๆนอนกล่องมานะครับเห็นไหม ก็จะเป็น layer ไล่เป็น layer ตลอด ไล่เป็น layer layer ตลอดเห็นไหม เนี่ย ถ้าพระแบบนี้นะครับไม่มีเส้นคอก็หลักหมื่นนะครับอย่างนี้หลักหมื่นแน่นอนครับที่ผมรับ คนอื่นรับไม่รับไม่รู้นะแต่ไม่มีเส้นคอแต่ถ้าเป็นสีอย่างนี้ผมรับหลักหมื่นครับ อันนี้ก็จะด้อยกว่าองค์นี้นิดนึงคือเรื่องความเข้มของสีเห็นไหมพี่หลังลองสังเกตดูด้านขวาจะเข้มปัดเลยแต่ด้านซ้ายจะอ่อนกว่าแต่ก็คือเป็นระเบียบ ความมีระเบียบเห็นไหมดูหน้า แล้วก็เรื่องไล่สีอย่างที่ผมบอกเห็นไหม ด้านนอกก็จะเข้มๆไล่มาเป็นรุ้งม่วงๆอ่อนๆแล้วไปฟ้าฟ้าน้ำเงินแล้วค่อยๆ เป็นสีทอง แล้วก็บรรจบที่ขาว เนี่ย เขาจะต้องไล่อย่างเงี้ยคือส่องไปแล้วต้องไม่ใช่สองสีอ่ะไม่ใช่ว่าแบบน้ำเงินปุ๊บแล้วขาวเลยอย่างนี้ไม่ได้ครับเขาจะไล่อย่างนี้ตลอด เห็นไหมเขาจะไล่ตลอดค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ตลอด ถ้าเพื่อนๆมีพระอยู่นะก็ดูเปิดคลิปแล้วดูตามได้เลยครับ จะค่อยๆไล่มันอาจจะดูยากเพราะว่าพระอยู่ในเลี่ยม ที่เลี่ยมไว้ก็เหมือนกับเป็นการเลี่ยมเก็บผิวไว้ครับเพราะว่าไม่งั้นโดนอากาศเดี๋ยวเขาจะ สีเขาจะกลายเป็นดำไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาดู 3K แบบนี้ก็หลักหมื่นนะครับ ไม่มีเส้นคอนะครับ นี่ เห็นไหมอันนี้ไม่มีเส้นคอนะอันนี้คือคอลายๆอย่างนี้ไม่ ตีเป็นไม่มีนะครับผมถ้ามีก็คือต้องมีเต็มเลยนะครับ เห็นไหมความสมบูรณ์ด้วย ความสมบูรณ์แล้วก็ค่อยมาเรื่องสีอ่ะจมูกโด่ง นะ 3K ก็จะไม่ได้มีสีลุ้งขึ้นแบบเนื้อเงินสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะนี่ นะจะมีเหลืองๆน้องทอง ม่วงๆนิดหน่อยอันนี้คือ นี่นะ แต่ก็คืออย่างสังเกตหน้าดูหน้าอย่างแรกเลยครับนี่ เห็นไหมใหญ่ ดูกรามครับ ถ้าผอมก็จะแบบถ้าเอามีองค์เทียบอ่ะจะรู้เลยว่าผอม นี่ ด้านหลังแล้วก็ดูความสมบูรณ์จุดอื่นๆด้วยนะครับนี่เม็ดพระศกนะเรียง สี หลายๆองค์ประกอบนะครับไม่ใช่ว่า มีคือกรมตำรวจเนี่ยจะเป็นพระที่แบบมีเสน่ห์ตรงนี้ครับจะมี แบบสีที่ไม่เหมือนกันในแต่ละองค์อะไรเงี้ยครับก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับทำให้ผมชอบด้วย นี่อันนี้เป็น สามกษัตริย์กับแปดเหลี่ยมเนื้อเงินนะครับผม พวกนี้ก็อย่างเงี้ยถ้าเกิดที่อื่นเขาก็จะแบบ หลักพันพระไม่มีอะไรเนื้อเงินธรรมดาแต่ว่าเราต้องดูรายละเอียดอีกครับ รายละเอียดยังไงอ่ะนี่ เห็นไหม อ้วนเลยบางคนก็จะเรียกเป็นซาลาเปาอะไรเงี้ยครับ จะอ้วน อิ่มอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ถ้าเกิดผมชอบผมก็รับหลักหมื่นนะครับ เนี่ยถ้าผมชอบเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารับเช่าหลักพันแต่ถ้าเกิด standard ทั่วไปครับจะหลักพันครับ เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องสีก็เหมือนกันนะครับ เหมือนรอยองค์เลย สีเขาก็จะต้องไล่นะครับไม่สีจะไม่กระโดดนะครับนี่เขาจะไล่มา จะไม่กระโดดนะครับ ทองทอง ด้านหลังนะ อันนี้เป็นสามกษัตริย์ เห็นไหมสีอย่างนี้ ก็จะนี่อย่างนี้ถ้าสีโซนนี้ก็จะเป็นสีโซนที่ดูง่าย แล้วก็ต้องดูอย่าลืมที่ผมบอกดูความสมบูรณ์ตรงอื่นด้วยจมูกอะไรเงี้ยครับเพราะกล่องรุ่นนี้ดีดแรงครับเก็บไม่ดีก็จมูกบี้นะครับ นี่ สีก็จะถ้าสีโซนนี้ก็จะดูง่ายเลย นี่นะลงอย่างที่ผมบอกลง ค่อยๆไล่สีนะ เราก็จะดูจะมีฟอร์มกับเรื่องสีนะครับ เรื่องฟอร์มกับเรื่องสีนะครับในพระที่ไม่มีเส้นคอนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย พวกเนี้ย ให้ดูอีกองค์หนึ่งเนื้อเงินขัดเงา เนี่ยพระไม่มีเส้นคอนะครับ แต่ว่าพระ คม คม จมูกโด่ง สีสวยแบบนี้ก็หลักหมื่นนะครับ ถ้าผมชอบผมรับเช่าหลักหมื่นเลย เห็นไหมเม็ดพระศก เผื่อเพื่อนๆมีเก็บอยู่จะได้ ไม่หลงทางนะครับ จะได้เก็บถูก ไม่ต้องเช่าผมก็ได้ดูเป็นความรู้ก็ได้ครับ ดูเป็นความรู้จะได้เก็บถูก สี ความสมบูรณ์ผมบอกแล้วว่าพระมีเสน่ห์ครับ มีเสน่ห์เขามีหลายแบบหลายอย่าง นะ ก็พวกนี้ครับ พระไม่มีเส้นคอก็หลักหมื่นได้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคอนแทคผมนะนี่ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้ครับผมต้านะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้มี at แล้วก็ TarUdomsak อันนี้เบอร์โทรตรงของผมเลย นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะก็จะแบ่งออกมาปล่อยหรือ จะอะไรก็ได้ครับ ทักมาได้แต่อย่าเอาพระคนอื่นมาสอบถามนะครับมันดูไม่ดี เนี่ย ก็หวังว่าวันนี้ก็คงจะ ได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ อันนี้ถ่ายทำตอนเป็นโควิด เอ้ยไม่ใช่เป็นโควิด ตอนโควิดระบาดนะครับ เขาปิดและร้านผมก็ปิดด้วย ก็เลย อยู่บ้านเอามาแชร์ความรู้อะไรกันหน่อยดีกว่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครมี คำถามอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย